สวัสดีครับ เอาไทยสวิตครับ วันนี้จะมา ดูม้าไททันนะครับ เครื่อง 2500 นะครับ เวลาเปลี่ยน timing นะครับ ว่ามีกี่จุด ทั้งหมดนะครับ ม้าจะมีอยู่ 5 จุดนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกคนที่ยังไม่รู้นะครับ คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ จะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะครับ จุดที่ 1 ครับ จุดราวลิ้นนะครับ ม้าจะอยู่ตรงนี้ จะเห็นชัดเลยครับ เป็นเพราะผมแต้มสีเหลืองไว้แล้ว จุดที่ 2 นะครับ มาปั๊มนะครับ มาปั๊มก็จะเห็นได้ชัดว่าผม จุดสีเหลืองไว้แล้วนะครับ จุดที่ 4 นะครับ เป็นม้า balance นะครับ ม้า balance ก็จะมีสีเหลืองที่ผมแต้มไว้แล้วนะครับ จะจนอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ตรงกันนะครับ แล้วก็จุดที่ 5 นะครับ อ๋อไม่ใช่ครับ จุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 จุดที่ 4 นะครับ จุดที่ 4 ก็ balance ครับ มันจะเห็นได้ชัดเลยครับ ว่ามาอยู่ตัวนี้ครับ สีเหลืองนะครับ จุดที่ 5 ข้อเหวี่ยงนะครับ เห็นไหมครับ ผมทำจุดไว้แล้ว แค่ใส่สายพานแล้วก็ม้าตรงจุดแบบนี้ คุณก็สตาร์ทเครื่องได้ แน่นอนครับ ไททันนะครับ แต่ว่าให้ระวังนะครับ เพราะว่าถ้าว่าแสนกิโลไม่เปลี่ยนสายพานถ้าสายพานขาดนะครับ กระเดื่องมันจะหักนะครับ แล้วก็จะหมุดเยอะกว่านี้นะครับ ก็วันนี้ก็มาแนะนำ คนที่ยังไม่รู้นะครับ แต่คนที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ